รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่
รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง
รู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นจะยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่
เธอ ก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำจนเมื่อได้เจอเธอ
โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าที่ฉันและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้
เธอ ก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำจนเมื่อได้เจอเธอ ขอบคุณสูงสวรรค์ที่เราได้เจอกันขอบคุณคนคนนั้น
ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้
ฉันนั้นได้เจอ
เธอ
สุดที่รัก
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่
รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง
รู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นจะยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่
เธอก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำจนเมื่อได้เจอเธอ
ขอบคุณสูงสวรรค์
ที่เราได้เจอกันขอบคุณคนคนนั้น
ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอเธอสุดที่รักสวัสดีทุกท่านนะครับผมเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับ
สวัสดีครับพอสลาครับผม
วันนี้ก็เป็นคู่จิ้นนะคู่จิ้นคู่ใหม่ฮะช่องเจ็ด
คุณ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
อยู่ต่ออีกสักเพลงนะครับ
อยู่ต่อสักเพลงนะอยู่ต่อเลยได้ไหม
ครับผม
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราเหงาใจอยากจะดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน ก็เคยนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก
แทนคำบอกลาเมฆ
ฝนบนฟ้าคงรู้ดี
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายเพื่อฉันต้องกลับไปที่มีแต่เพียงข้างฉัน นาฬิกาก็ไม่บอกคืนและวันโลกฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า
อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานเธอก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ใจของฉันบอก
อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก
แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับ เธอ
อ้าวขอเสียงปรบมือัด้วยนะฮะเวียร์กับพอสนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับมีสองคนนี้นะฮะเชื่อว่าใครๆก็อยากอยู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลิฟจังเลยอ่ะ
คุณเปรมสุดากรุณาเช็ดน้ำหมากของคุณด้วยนะครับ
ซักไปเยอะแล
พี่พี่ครับช่วยกรุณาเช็ดน้ำหมากของพี่พี่ด้วยเหมือนกันนะครับ
้ว แหมขนาดนั้นเลย
ไม่รู้ว่าทำยังไงนะฮะคุณเปรมสุดาครับ
ค่ะ
สายตาเนี่ยมองหน้านะครับมองหน้าอย่ามองส่วนอื่นนะฮะ
ก็ดิฉันตัวแค่นี้จะให้มองอะไรนะคะ
อ่าแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้กระแสมาเยอะมาก ไอ้รอครับ
ครับผม
ตกลงเนี่ยฮะเขาดูหน้าของไอ้รอหรือว่าดูหน้าอกของไอ้รอกันแน่ฮะตอนนี้
ส่วนใหญ่จะดูที่หน้าอกครับผม ขอให้ดูเรื่องการแสดงด้วยนะครับ
มีย้ำมีให้สัมภาษณ์ไปเนื้อหาละครเราก็เข้มข้นนะค
ครับผม
ครับ
ดูเนื้อหาละครบ้างไหมคะ
ครับครับ
เออ
ถามถามพี่เวียหน่อยปีนี้ได้กินทุเรียนหรือยัง
ทำไมครับ
เอ้าก็อยากรู้ฟิตหุ่นยังไง
อ๋อ
ทุลงทุเรียนเนี่ยโหกล้ามเป็นมัดๆเนี่ยกินบ้างหรือเปล่า
จริงๆผมก็กินปกตินะ
มีอะไรเป็นพิเศษ ค่ะ
กินปกติแต่ว่าเราก็ คือต้องควบคุมอาหารเฉยๆแต่พวกของหวานหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็กินปกติครับ
อ๋อ ค่ะเรียนค่ะ
เวียอย่าไปตกหลุมคุณเอมสุดาครับ
ครับผม
อะไร
เพราะว่ากินทุเรียนไปมันจะร้อนฮะเขาจะบอกให้คุณถอดเสื้อออกฮะ
โอ้รู้สึกว่าอุณหภูมิในห้องนี้ก็จะเย็นเกินไปนะเพราะพี่ว่านะคะน่าจะปรับแอร์ให้ร้อนกว่านี้นะคะใส่ส้งใส่เสื้อมาสักหลายชั้นเลย
ครับผม แม่ กระแสตอบรับเพื่อนแพงเป็นยังไงครับ
ครับกระแสตอบรับละครดีนะครับก็เพื่อนแพงก็ฉายทุกวันนี้ฮะวันจันทร์และก็วันอังคารนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ผม
ดราม่า
ครับเป็นละครจริงๆครบรสนะครับ
จริงๆครบรส
ช่วงแรกก็จะมีดราม่านะครับก็จะมีกุ๊กกิ๊กบ้าง
อืม ค่ะ
ใช่
ช่วงท้ายก็มีทั้งบู๊แล้วก็ดราม่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ครับผม
แต่คุณก็บอกนะคุณไม่ยอมเลือกใครสักคนสักทีนะฮะ
อ๋อ
เลือกไม่ได้ครับช่วงแรกครับ
นี
เลือกไม่ได้
เดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวที่เราต้องเลือกเองครับ
่ เอาแต่
เออ
ครับ
ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อ้าว คุยกับพี่รอแล้วคุยกับน้องหล่อบ้าง
ใช่ น้องพอสนะฮะน้องพอสหลายคนเป็นห่วง
<laughs> ครับผม
ถามอาการก่อน
สุขภาพเป็นไงเออสุขภาพ
อ๋อตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วครับดีขึ้นเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่ร้อยมากแต่ว่าแต่ว่าใจในร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทุก
ค่ะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่
นี่แม่
คนนะฮะอ่าขอบคุณครับ
ใจเกินร้อยไปแล้ว
ใจเกินร้อยไปแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
น้องพอสบอก
เอาแต่ว่าถ่ายละครตอนแรกเจอกันเป็นยังไงครับ
ถ่ายฮะ ถ่ายอยู่ฮะตอนนี้ก็
เป็นแบบบู๊แอคชั่นเลยนะเรื่องนี้อ่ะ
ถูกต้องครับบูแอคชั่นด้วยแต่ก็เต็มที่ครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องกลับมาฟิตร่างกายเหมือนเดิมเนาะ
ถูกต้องครับ
อืม
อ่าแต่ว่าให้เบียร์กับพอสบอกอะไรกับพี่ๆนะครับวันนี้ผู้มีพระคุณของเรานะครับบรรดาลูกค้าของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
พันธมิตรที่รักกันมานานนะครับ
ครับผมก็นะครับวันนี้เป็นตัวแทนนักแสดงที่อายุเยอะที่สุดนะครับ อยู่วงการมาสิบปีนะครับทุกท่านก็คงได้เห็นผมนะฮะ
อ๋อ ปี สิบปีนะ
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ที่วันนี้เป็น โอกาสได้มาพบกันอย่างใกล้ชิดจริงๆเนี่ยเราก็ ทำงานร่วมกันมานานแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันปีนึงจะเจอกันสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมสังสรรค์เจ็ดสีคนกันเองซึ่งผมก็ไปทุกปีนะครับปีนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมนะครับใกล้ชิดมอบความสุขนะครับก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนนะครับทางช่องเจ็ดทั้งรายการทั้งละครมาโดยตลอดนะครับก็ดีใจมากนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆนะครับอยู่กับพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะครับเราก็จะมีผลงานดีๆนะครับทำรายการที่ดี
ครับ ครับ
มอบความสุขให้กับสังคมให้กับคนดูนะครับทำรายการที่มี ความสุขนะครับ รายการที่ทำเพื่อสังคมนะครับก็ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่ที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ ละครของพวกเราที่เมื่อดูเมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ ก็เป็นละครที่ดีทุกเรื่อง
อยากดูทุกเรื่อง
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมแอบมาดูน้องพอสตรงนี้
โอ้
ว่าจริงๆเราเองก็ไม่เคยดูเรื่องอื่นๆว่าเขามีละครอะไรกันบ้าง
ไม่ต้องมาแอบดูต้องแบบเรียนดู
รถ
ครับก็มีของผมอยู่เรื่องนึงนะครับฝากด้วยนะครับ
รีบดูนะฮะ
ครับ
ครับ
มรสุมสวาทครับ
ครับ
อืม
เป็นละครแนวที่ผมไม่ชอบก็คือตบจูบ
ผม
โอ้ย
<laughs>
แหมซ้อมเซิร์ฟอะไรก็บอกพี่ได้นะ
จริงไหมจริงเหรอ
ครับผม
อ่ะพอครับ
ครับถึงใจถึงอารมณ์ครับผม
โอ้
ถึงใจถึงอารมณ์
แหม
นี่
ครับ
อ่ะพอครับ
อ่า
พอฝากบ้างครับ
น้องพอค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากนะครับได้มามอบความสุขให้ให้กับพี่ๆทุกคนนะครับก็ ยังไงก็อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องเจ็ดสนับสนุนพวกเรานะครับยังไงก็จะสร้างผลงานดีๆให้ให้ได้ดูกันแล้วกันนะครับผม
อ่าผลงานน้องพอสเมื่อสักครู่ก็เห็นเหมือนกันตะครุบลงกันนะคะ
ครับ
ครับผม
ติดตามกันได้ตอนนี้ร่างกายพร้อมเดี๋ยวไปถ่ายต่อเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ถูกครับถ่ายแล้วครับถ่ายอยู่ครับกลับมาถ่ายแล้วครับกลับมาถ่ายแล้วครับ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่เออกลับมาถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะติดตามผลงานของทั้งสองคนได้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
มาก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
คุณเวียร์คุณพอสถ่ายรายการทำไมเขาไม่ดำเนาะ
โอ้
เราไปมีแดดนิดหน่อยเนี่ยทำไมดำดำนะฮะ
ย แหม่